เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Once Human อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวเกี่ยวกับสายที่ผมเล่นอยู่สายสายหนึ่งนะครับก็คือสาย Fast Gunner จากปืน R500 นะครับปืนนี้เป็นของสายเฉพาะของ Fast Gunner เท่านั้นนะก็เป็นสายสายหนึ่งที่สามารถลง PVE ได้แบบสบายๆเลยนะครับทุกๆ dungeon หรือทุกๆที่ที่คุณไปลง PVE นะครับมันจะง่ายต่อการลงอย่างมากเลยแต่ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นสาย PVP เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราลองมารีวิวสายนี้กันนิดนึงนะครับผมก็ไม่เคยรีวิวสายสักสายหนึ่งนะก็เดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับสายปืนของ Fast Gunner กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากยิงตัวก่อนเลยนะครับยิงตัวเนี่ย damage ก็จะอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 นะครับก็คนโดยเฉลี่ยแล้วเลือดก็มีอยู่ประมาณ 10,000 12,000 13,000 นะครับอยู่ประมาณนี้เรายิง 2-3 นัดก็น่าจะล้มได้แล้วนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวเราไปดูในการยิง weak spot หรือยิงหัวกันบ้างดีกว่าว่ามันจะมีความรุนแรงมากแค่ไหนนะสำหรับสายนี้ ก็เราจะไปเริ่มกันที่ weak spot กันนะ โดยปกติของสายนี้นะครับถ้าเกิดเรายิงติด stack เนี่ยมันก็จะยิงแรงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคนคนหนึ่งหรือเราไปลง PVP นะครับเรายิงหัวเนี่ยหลักหมื่นผมคิดว่าน่าจะล้มได้อย่างแน่นอนนะครับแต่สายนี้ถ้าเกิดคุณยิงติด stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะมันก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยมี damage ที่รุนแรงอย่างมากเลยอันนี้ผมก็ใช้ Deviant มาช่วยด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม damage อีก 50% ก็เป็นการเพิ่ม damage เข้าไปสุดๆเลยและทุกคนก็ต้องรู้อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการที่คุณจะทำ damage ตรงนี้เขานับกันที่ DPS นะครับคือ damage ต่อวิเป็น damage ที่คุณสามารถทำได้ต่อวินาทีนะส่วน Total Damage เนี่ยจะเป็นการทำ damage ต่อเนื่องไปเรื่อยๆสำหรับสายอื่นที่สามารถรีลูกกระสุนได้ส่วนสาย Fast Gunner ก็รีลูกกระสุนได้ครับสามารถยิงได้เรื่อยๆเลยถ้าเกิดคุณอยากยิงหลักแสนหลักล้านก็สามารถทำได้เพราะว่าลูกกระสุนมันจะรีตลอดเวลา แต่ว่าโดยปกติแล้วการลง PVE หรือลง PVP นะครับมันไม่มี monster หรือว่าผู้เล่นคนไหนให้เรายิงได้ตลอดเวลานะส่วน Total Damage เนี่ยคุณไม่ต้องไปนับมันก็ได้ครับ เราจะดูกันที่ DPS เท่านั้นยิ่งแรงมากเท่าไหร่คุณสามารถยิงแรงได้มากเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการยิงหุ่นนะ ส่วนภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดู2สายเลยนะสำหรับสาย PVP แล้วก็สาย PVE นะซึ่งสาย PVP ของผมเนี่ยจะดัน damage อย่างมากเลยแล้วก็ลูกจะน้อยนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็สามารถยิงคนได้นัด2นัดก็สามารถล้มได้แล้วส่วนอีกหนึ่งสายนะครับจะเป็นสาย PVE เนี่ยผมจะแยกไว้เป็น take ที่2นะครับก็อยู่ภายในคลิปนี้นั่นแหละแต่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสาย PVP ก่อนเพราะว่าการที่เรามาเล่นเกมนี้นะครับบางทีลง PVE มันก็น่าเบื่อจนเกินไปนะครับผมก่อนจะไปดูกันนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงหรือคุณชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับรีวิวสาย PVP แล้วก็สาย PVE นะ เริ่มจากทุกชุดทุก mod ที่ผมมีเนี่ย ผมก็จะใส่มาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับผม
อย่างแรกเลยนะครับที่คุณจะต้องรู้เผื่อบางคนไม่รู้นะครับก็คือการ calibrate ปืนนะครับก็คือบวก 10 เพื่อทำ damage สูงสุดให้กับตัวเรานะ อันนี้ต้องบวกทุกๆคนนะครับ แล้วก็ Attribute ของ Blueprint Calibrate ผมก็คือ Attack Power บวก 25 นะครับ บวก Range อีก 40 ทำให้เราเนี่ยยิงไกลมากขึ้นนะครับ แต่ว่าปืนนี้จะยิงช้าลง 10%ซึ่ง Fast Gunner นะครับ ถ้าเกิดยิงติด stack เนี่ย มันก็จะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยใช้ Calibrate Blueprint อันนี้นะครับ แล้วก็ออฟลองเป็น Weak Spot Damage ทั้งคู่เลยนะ ถ้าเกิดใครที่เล่นสายคีก็เปลี่ยนเป็นคีนะครับ แต่ว่าผมเล่น Weak Spot อย่างเดียว ผมจะทำ damage สูงสุดนะครับ และสาย PVP ของผมเนี่ยก็จะบวก damage ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ cri rate กับ cri damage เนี่ยผมจะไม่แตะอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นอย่างแรกเลยนะครับ ที่จะทำให้ปืนเราแรงยิ่งขึ้น แล้วผมก็ใช้เซตนี้อยู่นะครับ ก็เอามาใส่กันด้วยนะ อีกหนึ่งอย่างนะครับ การเปลี่ยน blueprint calibrate ปืนนะครับ ก็แค่กดสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เอาปืนที่คุณเนี่ยไปได้มาจากดันต่างๆนะครับ เอาไปย่อยแล้วคุณก็จะได้ blueprint calibrate อันนี้มานะครับ เพื่อเอามาใส่ปืนของคุณนั่นเอง ก็เลือกกันดีๆนะครับ เล่นสายไหน แต่ผมเล่น Weak Spot ก็ใช้อันนี้นั้น ก็เลือกกันดีๆนะครับสำหรับคนที่จะเล่นสายอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเล่น Weak Spot เนี่ยดีสุดนะครับ เพราะว่า Fast Gunner ยิงหัวก็จะติด Fast Gunner ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ติด stack นั่นเองก็จะเล่น Weak Spot เป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับใครที่เล่นสายคีก็ไปคีนะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำสำหรับสายนี้ มันไม่ค่อยแรงนะ เราไปดูของเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่า แต่ละคนเนี่ยก็เล่นเซตแตกต่างกันออกไปนะครับ คุณอยากเล่นเซตไหนก็จัดได้เลย แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมก็จะแตกต่างจากชาวบ้านนิดนึง ผมจะใส่แบบว่าไม่เต็ม 4 เซตนะครับ แล้วก็จะมีสีรุ้ง 1 อัน หลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าสีรุ้งเนี่ยสามารถใส่ได้เพียงแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็คุณต้องหาอันที่ตรงสายกับคุณเท่านั้น ถ้าเกิดคุณเล่นสายอื่น คุณก็ต้องหาสีรุ้งที่ตรงสายกับคุณเท่านั้นนะครับ ถึงมันจะทำให้ประสิทธิภาพของสายคุณเนี่ยแรงยิ่งขึ้น ส่วน Fast Gunner นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สีรุ้งเนี่ยจะอยู่ที่หน้ากากนะ ก็จะมี 2 อันนะครับ ของสาย PVP เนี่ยต้องใส่ Oasis Mask นะครับ ก็คือทำให้เพิ่ม stack ของ Fast Gunner เพิ่มไปอีก 10 ครั้งเลยนะครับผม แล้วก็บวก Attack 1%ต่อ1 stack นะครับ รวมแล้วมัน 15 stack เนี่ยทำให้คุณเนี่ยยิงแรงอย่างมากเลย ส่วนสาย PVE นะครับ ผมจะไปใส่หน้ากากอันนี้นะครับ เพื่อรีลูกกระสุนนั่นเอง อันเนี้ยถ้าเกิดคุณเล่นนะครับ ลูกโม่100นัดยังไม่หมดเลยนะครับผม คุณก็ต้องมี 2 อันนะครับสำหรับ PVP แล้วก็ PVE นะเลือกเอาดีๆนะครับ ว่าคุณอยากจะเล่นสายไหน แต่ว่าตอนนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับ PVP ก่อนละกัน ส่วนเสื้อผ้านะครับ ผมใส่อยู่นะครับก็คือสเกล2นะ มี Max HP 10%นะครับ แล้วก็ Weapon Damage อีก 8%เพื่อดัน damage สูงสุดให้กับตัวผม ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะแปลกประหลาดจากชาวบ้านนิดหนึ่งนะครับ จะไม่มี crit rate แล้วก็ crit damage เลย ซึ่งผมจะจัด Weapon Damage แบบรัวๆนะครับ Weapon Damage ผมเนี่ย100 กว่าๆนะครับ แล้วก็ส่วนพวก Weak Spot เนี่ยมันก็ 100 กว่าด้วยเช่นกัน ยิงหัวยิงตัวแรงหมดนะครับ ก็เล่นเซตนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะมี Scout 2บวก Max HP แล้วก็ Weapon Damage นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีเซตป้องกันนะครับ 1 อันก็คือในส่วนของรองเท้าเนี่ยจะใส่เป็นอันไหนก็ได้หมวกเสื้อกางเกง หรือว่าถุงมือก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้ status damage reduce ผมเอาไว้มากันพวกปืนระเบิด แล้วก็สายปืนธาตุนะครับถึง 15%ผมก็ใส่อันนี้อยู่นั่นเอง
ส่วนเสื้อผ้าอีก 2 ตัวนะครับ ผมก็จะใส่เซตนี้นะ เมื่อเลือดมากกว่า 70%จะได้รับ Weapon Damage อีก 10%นะ ซึ่งการลง PvP เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ใครเป็นคนยิงก่อนคนนั้นได้เปรียบนะครับ ใครยิงก่อนอีกคนหนึ่งตายอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดผมโดนยิงก่อนเนี่ยผมก็ล้มได้เช่นกันนะ ซึ่งการที่ผมเอาเซตนี้มาเล่นนะครับ เพราะว่าเขาวัดกันที่แม็กเดียวใครยิงก่อนคนนั้นชนะ ผมก็เลยยัดเซตนี้เข้ามานะครับ เมื่อเลือดมากกว่า 70%จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็มี reload speed อีก 20%นะครับ เอาไว้ใช้แบบว่าเมื่อผมลูกหมดก็จะชักแม็กเร็วขึ้น แล้วก็ยิงศัตรูต่อได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเซตเสื้อผ้าของผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นั่นเองก็ดัน weapon damage แบบเพียวๆเลยนะ ผมจะไม่จัดพวก crit rate แล้วก็ crit damage เลยนะครับผมสำหรับเซตสาย Fast Gunner นะ ผมเคยไปลองเล่นแล้วนะครับ สายนี้ไม่สามารถยิงคนตายได้แบบเน้นๆนะครับ อย่างมากเขาก็ยิงสวนกลับมาผมล้มก่อนอย่างแน่นอนครับ
แต่ละคนก็จะบอกว่าทำไมไม่ใส่เซตทองนะครับ หรือทำไมไม่ใส่เซต4เหมือนคนอื่นนะ ผมก็บอกได้เลยว่าผมเล่นเซตนี้ก็ยิงคนล้มภายใน 2-3 นัดอย่างแน่นอนครับ แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าเกิดผมยิงโดนหัวเนี่ยนัดเดียวก็ล้มแล้วนะครับสำหรับสาย Fast Gunner นะ อันนี้ความแตกต่างของแต่ละคนแต่ละบิวจัดไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าคุณจะเล่นแบบไหน แต่ว่าเซตผมเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู mod กันบ้างดีกว่าว่าผมใส่ mod อะไรกันนะ เราไปเริ่มกันที่ปืนนะครับ mod ปืนของผมเนี่ยคุณจะใส่อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Fast Gunner ต้องใส่อันนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ Fast Gunner ของเราเนี่ยอยู่ได้นานยิ่งขึ้น เมื่อคุณยิงติด stack นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มี buff เนี้ยพอเวลาเราชักแม็กนะครับ stack ของเราก็จะหายไปทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่ mod อันนี้นะครับ เมื่อคุณยิงติด Fast Gunner แล้วลูกกระสุนหมดนะครับ คุณจะสามารถ reload speed แล้วก็เก็บ stack ของ Fast Gunner ได้ต่อเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันอยู่ถึง 4 วินะครับ บวกกับที่เรามีอยู่นะครับ อีก 1 วิก็ประมาณ 5 วิกว่า stack เราจะหมดไป เราก็สามารถทำ stack ได้เรื่อยๆ แล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะครับ การที่จะยิง stack นะครับ ก็จะมี stack Fast Gunner ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงหลอดเลือดด้านล่าง เนี่ย ถ้าเกิดผมชักแม็กปุ๊บ Stack ของผมก็จะยังอยู่นะครับ แล้วผมก็สามารถเก็บ stack ได้ต่อ ซึ่งหน้ากากของผมเนี่ยมันจะบวกถึง 15 ครั้งเลยนะครับสำหรับ stack Fast Gunner แต่ถ้าเกิดคุณใส่ mod อื่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า reload กระสุนปุ๊บ Fast Gunner ที่เราเก็บไว้เนี่ยหลุดไปอย่างแน่นอนนะครับ เราก็ต้องเก็บ stack ใหม่นะ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ใช้ mod เนี้ยก็ไม่สามารถทำให้ Fast Gunner ของคุณเนี่ยยิงแรงมากยิ่งขึ้นได้ คุณยิงคนนัด 2 นัดเนี่ยติด stack แล้วนะครับ 1-2 ครั้ง ถ้าเกิดคุณขึ้น 3-4 ครั้งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเพียงแค่นัด 2 นัดก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งแรกที่คุณยิงอ่ะอาจจะ 3 นัดต่อ 1 คนนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเลือดแต่ละคนเนี่ยมันจะอยู่กันที่หมื่นต้นๆนะครับ12,000 13,000 14,000สำหรับใครที่มีดาวเยอะๆเนี่ยก็จะดีมากๆเลย แต่ว่าผมก็ได้จัดเซตผิดมาตั้งแต่ตอนแรกกว่าจะมาเซตนี้ได้ก็ทำให้ผมเนี่ยสูญเสียอะไรไปเยอะมากๆนะครับทำให้ดาวของเสื้อแต่ละตัวของผมเนี่ยไม่มีเลยสักตัวนะ ก็ถ้าเกิดใครเล่นตั้งแต่เซิร์ฟ beta มาเนี่ยเขาก็จะมีพวก 5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เสียดายมากๆครับ เดี๋ยวรอบหน้ามันรีเนี่ยผมก็จะจัดดาวขึ้นแต่ละเซตให้ผมเนี่ยยิงแรงยิ่งขึ้น แล้วก็มีเสื้อที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมี Max HP เยอะกว่าเดิมด้วยถ้าเกิดคุณอัพดาวไปนะ ผมก็ลืมบอกไปเลยนะครับว่าแต่ละ mod เนี่ยมันก็จะมี Attribute รองด้วย Attribute รองเนี่ยผมโดยหลักๆแล้วจะเล่น Weak Spot นะครับ แล้วก็ Weapon Damage หรือจะเป็น Reload Speed ก็ได้ขอให้มีพวกนี้อยู่ภายในปืนของคุณนะครับ หรืออาจจะเป็นห้อย magazine ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยคุณก็ไม่สามารถทำให้ลูกกระสุนของคุณเนี่ยเป็น 6 นัดได้อย่างแน่นอนครับ แต่เซตของผมเนี่ยมีเพียงแค่ 6 นัดก็เพียงพอแล้วไม่ต้องเยอะกว่านี้นะครับ ก็แนะนำให้มี Weak Spot Weapon Damage หรือจะเป็น Reload Speed หรือ Magazine ก็ได้ แต่ Magazine เนี่ยจะใส่เพียงแค่ 2-3 อันก็พอแล้วภายในเซตทั้งตัวของผมนะ ก็จะทำให้ปืนของผมเนี่ยถึง 6 นัดนั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับ อย่างหลักๆเลยต้องมี Weapon Damage ที่เป็นสีทองนะครับ ที่เหลือจะเป็นอะไรก็ได้ ก็แนะนำให้หา Attribute รองอันนี้แค่นั้นพอนะครับผมสำหรับสายตัวของคุณนะ เราไปดูหมวกกันบ้างดีกว่า หมวกเนี่ยผมก็ใช้ mod ที่สามารถยิงเร็วขึ้น 10%นะครับสำหรับ 50%ของ magazine ของคุณ ก็คือครึ่งหนึ่งของแม็กแรกนะครับ ที่คุณยิงเนี่ยจะบวก fire rate ก็คือยิงเร็วขึ้น 10%แล้วก็เหลือครึ่งแม็กหลังนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยยิงแรงขึ้น 30%ที่ผมไม่เล่นสายคีนะครับ เพราะว่า mod แต่ละอย่างของ Fast Gunner เนี่ยมันบวก Weapon Damage เยอะ ผมก็เลยดัน Weapon Damage อย่างเดียวเลยนะ ครึ่งแม็กแรกยิงเร็ว ครึ่งแม็กหลังยิงแรงนะครับสำหรับ mod ของปืน Fast Gunner นะครับผม อย่างต่อไปเราไปดูกันที่หน้ากากกันเลยดีกว่า หน้ากากเนี่ยเราจะใช้เมื่อยิง stack ติด Fast Gunner นะครับ Weak Spot ของเราเนี่ยจะยิงแรงขึ้น 30%ก็คือยิงหัวแรงขึ้นนะครับ หรือยิงจุดอ่อนนั่นเอง บวกอีก 30% Attribute รองก็เหมือนเดิมนะครับ Weapon Damage สีทองให้ได้นะครับ หรือจะมี Weak Spot ติดเข้ามา หรือจะเป็น Reload Speed ก็ได้ แต่ผมก็ได้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับหน้ากาก อย่างต่อไปถุงมือนะครับ ต้องเป็น Weapon Damage เท่านั้นสำหรับใครที่เล่นคีก็ไปเล่นคีนะครับ แต่ว่าเซตของผมเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับถุงมือผมก็ใส่อันนี้ไปก่อน เพราะว่ามันมี Reload Speed นะครับ แล้วก็มี Max HP บวก 6%ทำให้เลือดของผมเนี่ยเยอะยิ่งขึ้น ถ้าเกิดผมหาพวก Weak Spot หรือ Weapon Damage ได้นะครับ ก็จะดีมากๆ แต่ว่ามันไม่ drop ให้ผมเลยนะ ผมก็ต้องใส่อันนี้ไปก่อน ก็ถ้าเกิดคุณหาได้แบบที่ผมบอกนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยยิงแรงยิ่งขึ้น reload กระสุนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ก็หาอะไรมาทดแทนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ถุงมือเนี่ยผมยังหาไม่ได้นั่นเอง แต่ว่า op จริงๆของมันเนี่ยผมใช้ Weapon Damage บวก 15%เพื่อให้ปืนของผมเนี่ยยิงแรงยิ่งขึ้น อย่างต่อไปเราไปดู mod รองเท้านะครับ mod รองเท้าเนี่ยผมจะเล่นอันนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่สามารถหา buff ดีๆได้ แต่ว่าอันเนี้ยก็ perfect มากๆเลย แต่ว่าผมก็อัพเป็นสีทองไม่ได้เลยนะครับ มี Weak Spot 7.2 นะครับ แล้วก็ Weapon Damage Reduction ก็คือทำให้เราเนี่ยโดนยิงเบาลง 4.8 มันมี Reload Speed นะครับ ผมก็จะมีที่ผมเอา buff นี้มาใช้นะครับ เพราะว่าผมหาไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็ไม่ drop ด้วยนะครับ แต่ว่า Weak Spot ผมเนี่ยบวกถึง 7.2 นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็มี Reload Speed ห้อยมานิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วน buff นี้นะครับ หรือ mod อันนี้นะครับ เมื่อคุณไม่โดนยิงเลย หรือไม่โดนทำ damage เลยนะครับ เป็นเวลา 4 วิ buff นี้จะทำงานตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะทำให้อาวุธตีใกล้อาวุธของคุณหรือค่าสถานะที่ทำให้คุณเนี่ยยิงพวกธาตุแรงขึ้น บวกถึง 20%นะครับ เป็นเวลา 30 วิ ถ้าเกิดคุณไม่โดนตีเลยหรือไม่โดนยิงเลยนะครับ คุณก็จะสามารถมี buff นี้ได้ตลอดเวลานะครับ ก็คือปืนคุณยิงแรงมากยิ่งขึ้นถึง 20%สำคัญมากๆนะครับสำหรับอันนี้ ส่วนเสื้อกับกางเกงนะครับ ก็แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านนิดหนึ่งนะครับ ผมใช้ mod ฟ้านั่นเอง แล้วก็ผมก็ไปหามาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ แต่ว่าผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็คือบวก Weapon Damage อีก 9%ส่วน Attribute รองนะครับ ผมหา Weapon Damage แล้วก็หาไม่ได้นะครับ แต่ก็ใช้ Weak Spot ก่อนนะครับ Weak Spot บวกอีก 5.4%ทำให้ผมเนี่ยยิงหัวแรงขึ้นนะครับผม ส่วนกางเกงก็เหมือนกันนะครับ Weapon Damage เหมือนกันครับ แต่ว่าผมก็หา Weak Spot หรือ Weapon Damage เป็น Attribute รองไม่ได้เช่นกันครับ ก็เลยใช้คีไปก่อน ช่างมันครับ แต่ว่าผมจะเอา buff หลักๆ ก็คือ Weapon Damage บวก 9% 2 อันนะครับสำหรับเสื้อและกางเกงนั่นเอง ก็จะทำให้คุณเนี่ยยิงแรงเท่าผมแล้วนะครับสำหรับเซต Fast Gunner นะ ส่วนปืนรองของผมเนี่ย ปืนนี้มันใช้กับพวกคนไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าผมเอาไป burst damage กับพวกบอส อันนี้ก็เป็นเซตทั้งหมดของสาย PVP ของผมนะครับ ซึ่งสายนี้ยิงนัด 2 นัดหรือ 3 นัดก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนเนี่ยแข่งจริงๆนะครับ หรือมี buff ครบเซต4หรือว่าจะเป็น buff อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ยิงประมาณ 4 นัด 5 นัดไม่เกินนี้นะครับ เขาก็ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปืนของผมเนี่ยมันจะมี stack ที่สามารถมีโอกาสทำให้ปืนของเราเนี่ยยิงออก 2 นัดด้วยเช่นกันเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับ มีโอกาส 30% นะครับ 36%ที่จะยิงเบิ้ล 2 นัดนะครับในครั้งเดียว ซึ่งกดครั้งเดียวก็ยิงเบิ้ลได้เลยนะครับ แล้วก็ Fast Gunner สามารถ reload กระสุนให้กับคุณได้อีก 1 นัดนะครับ ใน magazine มีโอกาสเท่านั้นนะครับ
อย่างต่อไปเราไปดู damage รวมแล้วก็รวมถึง weak spot ของเรากันบ้างดีกว่า ตอนเนี้ย Fast Gunner โดนปรับใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับ จากที่ปกติแล้วยิงแล้ว weapon damage เพิ่มอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ weak spot ก็เพิ่มด้วยเช่นกัน โดยปกติแล้วเนี่ย weak spot ของผมจะอยู่ที่ 100 นิดๆนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อเราเก็บ stack แล้วเนี่ย มันก็สามารถทำให้ weak spot ของเราเพิ่มยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม แต่มันก็สูงสุดได้แค่ 180 กว่าเท่านั้น เห็นไหมครับว่า Weapon Damage ของผมก็เพิ่มด้วยเช่นกัน ก็โดยรวมๆแล้วนะครับ Weak Spot ของผมแล้วก็ Weapon Damage เนี่ยมันก็ มีอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็คือ Weapon Damage บวก 100 นะครับ แล้วก็ Weak Spot บวกอีก 114% นะครับ ที่ 2 อันนี้จะเป็น damage เพิ่มเติมให้กับผม แล้วถ้าเกิดผมยิงโดนคนเนี่ยประมาณนัด 2 นัด หรือว่าเก็บ stack ได้นะครับ มันก็จะบวก damage ของผมขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นกัน โอ้โห ดู Weapon Damage ของผมนะครับ เด้งไปถึง 171 หน่วยเลยนะ เมื่อคุณยิงไปนัดหนึ่งนะครับ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ยิงขึ้น 2-3 นัดเนี่ยมันจะแรงขึ้นอย่างมาก อันนี้ก็เป็น status ของผมแบบปกตินะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย status ของผมเนี่ยผมก็จะเล่นอยู่ 2 อย่างก็คือ Weak Spot แล้วก็ Weapon Damage Bonus นะครับ 2 อย่างนี้ของผมจะดันได้เพียงแค่ 100 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็ยิงหัวเนี่ยก็ 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดผมเนี่ยไปเก็บ stack กับพวกยิงธรรมดา มันก็สามารถทำให้ damage ของผมเพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับ ก่อนจะเข้าไปบวกเนี่ยผมก็จะยิงลงพื้น 2-3 นัด เพื่อให้ Weapon Damage ของเราเนี่ยถูกเพิ่มขึ้น แล้วถ้าเกิดผมยิงโดนเป้าหมายนะครับ หรือเก็บ stack มันสักนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะยิงแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู status ของเรากันว่าเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะ ตอนนี้เด้งมาถึง 184 หน่วยนะครับ แล้วก็ Weapon Damage ขึ้นมาถึง 146 หน่วย และนอกจากนี้นะครับ มันยังมีการเพิ่ม Weapon Damage ที่ดันให้มันสูงมากขึ้นยิ่งกว่านี้อีกได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันทำกันยังไงนะ ผมก็พูดตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับ การที่คุณไปยิงคนหรือลง PvP นะครับ มันไม่มีใครให้คุณเนี่ยยิง ง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยให้คุณยิงหัวแบบอยู่เฉยๆให้คุณยิงอย่างแน่นอนครับ เราก็ยิงตัวเนี่ยก็สามารถเพิ่ม damage สูงสุดให้กับเราได้ ก็คือการเปลี่ยนกระสุนนะครับ ให้ใช้กระสุน AP หรือกระสุนสีม่วงอันนี้นะครับ เมื่อคุณเอามันมาใช้นะครับ มันจะบวก Weapon Damage อีก 25%เมื่อติด Fast Gunner นะครับ อันนี้ก็เป็นกระสุนพิเศษที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยที่ลงดันหรือไปยิงคนเล่นกันเนี่ย ผมก็จะใช้แค่กระสุนทังสเตนปกติเลยนะครับ ก็จะบวกแค่ damage ต่อ 1 ครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดผมลง PVP นะครับ หรือไปกันพวกน้ำมันจริงๆเนี่ย ผมก็จะใช้กระสุนพิเศษ หรือกระสุน AP นั่นเอง ตรงนี้ก็จะบวก Weapon Damage อีก 25%นะ จากเมื่อกี้ที่ผมยิงไปได้ 171 นะครับ มันก็จะบวกอีก 25%ก็เป็นประมาณ 190 ได้แล้วนะครับผมในส่วนนี้ก็เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ก็คือขนมปังก้อนนี้นะครับ เมื่อคุณกินเข้าไปนะครับ Weapon Damage ของเราเนี่ยจะถูกเพิ่มอีก 25%นะ ก็โดยรวมๆแล้วจะบวกมาอีก 50%เลย ถ้าเกิดคุณใช้ 2 อย่างนี้นะครับ 1 เลยคือกระสุนพิเศษนะครับ 2 เลยก็คือ buff อาหารอันนี้นะ แต่ว่า buff อันนี้ก็ทำยากมากๆครับ แต่ว่า warband ผมเนี่ยเขาก็จะมีคนที่ทำอาหารอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็หาของมาทำให้กับคนทุกๆคนนะครับ แต่ละสายกิน ส่วนผมก็ใช้อันนี้นะครับ บวก weapon damage อีก 25%ถ้าเกิดคุณมี warband ดีๆ มีเพื่อนดีๆ ภายใน warband นะครับเขาก็จะช่วยคุณหรือช่วยเหลือกันแบบง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ เพียงแค่มีเพื่อนดีๆ ภายใน warband ก็สามารถทำให้คุณเนี่ยเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นอีก 2 อย่างนะครับที่ผมสามารถดัน weapon damage ของผมได้สูงสุดอย่างมากเลย นัดหนึ่งเนี่ยผมยิงคนประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องยิงหัวนะครับ แต่ถ้าเกิดยิงหัวเนี่ยอาจจะขึ้นหลักหมื่นหรือ 20,000 ได้เลยนะครับสำหรับสาย Fast Gunner นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆของผมนะครับสำหรับสาย PvP นั่นเอง อันนี้ผมก็แนะนำคุณผู้ชมได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ลองบิวเซตนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่มันก็ได้เพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วย และเดี๋ยวเราไปดูสาย PVE กันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่สามารถทำให้คุณเนี่ยลงดันได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ไปเก็บพวก mod ต่างๆ ให้คุณเนี่ยได้สะดวกต่อการเพิ่ม damage ต่อตัวคุณ เพิ่ม status ต่อตัวคุณนะครับในการลง PVE นั่นเอง อันนี้ก็เป็นสายหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าสาย Fast Gunner เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่สาย PVP โดยตรงนะครับ แต่มันเป็นสาย PVE ที่สามารถยิงบอส burst damage ยิงเรื่อยๆ ยิ่งยิงยิ่งแรงนะครับ ก็เหมาะสำหรับการลง PVE อย่างมากเลยสายนี้นะครับผม อย่างต่อไปเราไปดูสาย PVE กันต่อเลยนะครับผมสาย PVE เนี่ยจากที่เราเล่น AP บวก 25%นะครับ แต่ว่า fire rate ผมเนี่ยลบ 10%เราจะต้องเปลี่ยนไปอีก calibrate หนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราจะยิงเร็วขึ้น 25%นะครับ แล้วก็ magazine เพิ่มขึ้น 40%แต่ว่า damage ของเราเนี่ยจะลดลง 15% นะครับ อันนี้ก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วน Attribute รองก็เป็น Weak Spot เหมือนกันเลยเห็นไหมครับผมใช้เหมือนกันแต่ว่า calibrate คนละอย่างกัน อันนี้จะบวก magazine เพิ่มขึ้นอีก 40%ผมก็จะเปลี่ยนปืนนี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ mod เดิมที่เราใช้อยู่นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนเลยก็คือหน้ากากนะครับ หน้ากากเนี่ยเราจะต้องไปเล่น reload ลูกกระสุนนะครับ เมื่อคุณยิงติด Fast Gunner นะครับ มีโอกาส 50%ที่จะคืนลูกกระสุนให้กับคุณ อันนี้ผมก็จะใช้ในการลง PVE นั่นเอง ก็ต้องเปลี่ยนมาด้วยนะครับสำหรับสายนี้ก็อย่าลืมไปใส่ ในส่วนของ mod กันด้วยนะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้ว และอย่างต่อไปนะครับที่ผมจะต้องเปลี่ยนเลยก็คือจากที่ผมใช้ Weapon Damage บวก 10%เมื่อเลือด 70%แล้วก็ Reload Speed บวกอีก 20%เนี่ยผมจะต้องเอา Reload Speed ออกนะครับ ก็คือถอดเซตอันนี้ออกไป 1 อันนั่นเอง ก็จะเปลี่ยนเป็นเซต magazine นะครับบวกอีก 10%นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย PVE ของผมนะครับผม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้เซต magazine โดยตรงนะครับ แล้วก็ reload ลูกกระสุนแบบรัวๆนะครับ เซตนี้จะยิงแบบรัวๆ แล้วก็ลูกกระสุนหมดยากมากๆ เปลี่ยนแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะ ก็คือหน้ากากนะครับของ Fast Gunner ที่สามารถรีลูกกระสุนให้กับคุณได้ แล้วก็รวมถึงบวก magazine อีก 10%นะครับสำหรับเซต Lone Wolf แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นการ calibrate เปลี่ยนบูปินปืนนะครับ โดยที่เราจะยิงเร็วขึ้น 25%แล้วก็บวก magazine อีก 40 นั่นเอง ก็จาก 6 นัดนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น 8 นัดนะครับผม เซตนี้นะครับที่ผมแนะนำก็คือเมื่อคุณเอาไปลง PVE นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือ monster นะครับ เมื่อคุณยิงไปแล้วเนี่ย มันจะคืนลูกกระสุนให้คุณแบบรัวๆเลยนะ เนี่ยตอนนี้ผมมี 8 นัดนะครับ มันก็รีลูกกระสุนให้เราต่อทุกครั้งที่เรายิงเลยนะ คุณจะเอาไปลง PVP ก็ได้นะครับ แต่ว่าเซตเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันยิงเบาจริงๆนะ มันก็ไม่ยิงแรงเท่ากับพวกเซต PVE ที่ผมได้บิวมานะครับผม จาก 8 นัดเนี่ย มันก็จะยิงรัวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นการรีลูกกระสุนไปในตัวด้วย ก็สามารถทำ damage สูงสุดได้เยอะมากๆนะครับ หรือ damage total damage เนี่ย ที่เราใช้กันนะครับผม เห็นไหมครับว่าลูกกระสุนเนี่ยผมรีอยู่เรื่อยๆเลยนะ ก็ total damage เด้งไป 40,000 เลย อันเนี้ยเอาไว้ใช้ลง PVE นะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะ เซตนี้นะครับที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาเล่นนะครับ เพราะว่าการที่เราไปลงดันนะครับบอสหรือ monster นะครับมันเยอะมากๆ และเราต้องใช้ลูกกระสุนเยอะมากจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบอสที่เป็นดันระดับโปรนะครับ มันก็จะยิงนานมากๆ แล้วก็ชักแม็กอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเซตนี้มันจะรีลูกกระสุนให้กับคุณนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมมี 8 นัด ยิงไปนะครับ เดี๋ยวลูกกระสุนมันก็จะรีให้เราเรื่อยๆด้วยนะครับผม เห็นไหมครับว่าตอนแรกหมดไปแล้วนะครับ มันก็รีกลับมาให้ 8 นัด ก็สามารถยิงได้แบบรัวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบเล่นสายนี้ก็ลองเอาไป PvP ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะว่าการยิงแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้รีลูกกระสุนให้กับเราตลอดเวลานะ แต่มันก็จะรีให้เราโดยส่วนใหญ่เลย แล้วก็ damage จะน้อยลงด้วย เห็นไหมครับว่ามันจะรีลูกกระสุนให้กับเราแบบรัวๆเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเซต PVE นั่นเอง ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่ามันยิงไม่แรงก็ลองเปลี่ยนเป็นสายคิดูนะครับ สายคิเนี่ยโดยหลักๆ แล้วมันก็จะอยู่ที่ mod ถุงมือนะครับ mod ถุงมือจากที่ผมใช้ Weapon Damage อยู่เนี่ย เราก็แค่เปลี่ยนเป็น crit rate นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยยิงติดคิได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ แต่ว่าก็ต้องหา attribute ดีๆหน่อยนะครับ หรือหา mod ที่สามารถ ทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้บวก magazine เป็น 9 นัดแล้ว เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะยิง ได้แบบรัวๆเลย อันนี้ก็เป็น build set ของ PVE นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือว่าปืนลูกซองนะครับ ก็สามารถคืนลูกกระสุนให้กับเราได้แบบเยอะมากๆนะ เห็นไหมครับว่านอกจากที่เรายิงติด weak spot อย่างเดียวแล้วยังมี crit rate ให้กับเราด้วย
และนี่ก็คือทั้งหมดของสาย Fast Gunner นะครับ ถ้าเกิดคุณไปเล่นลูกซองเนี่ยก็ต้องเอาไป burst damage กับบอสเท่านั้น ถ้าเกิดคุณอยากเล่นยิง PVP นะครับ หรือยิงมอนธรรมดาก็ใช้ลูกโม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าบอสเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ลูกซองได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ยังไงหรือมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนภายใน warband ของคุณดูกันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไป ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ